อยู่กับผมเจ็บปวดหน่อยนะครับ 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 อยู่กับผมเจ็บปวดหน่อยนะครับ
และแล้วก็มาถึงวันที่ดาราซีรีส์วายบิวจักรพันธ์ต้องถึงเวลาอาจจะเรียกว่าจุดจบในวงการบันเทิงหรือไม่เพราะว่าแฮชแท็กในโลกทวิตเตอร์ซึ่งเป็นจุดที่ทำให้เขาเป็นคนเด่นคนดังมีการขุดคุยประวัติว่าเขาทำร้ายแฟนเก่าแถมยังคบซ้อนอีกต่างหากรายละเอียดเป็นยังไงวันนี้จะมาสรุปให้ฟัง สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจวันนี้นะครับอยู่กับผมรณรงค์แก้วเพชรนะครับมาพูดคุยกันหน่อยสิครับเกี่ยวกับดราม่าของบิวจักรพันธ์ดาราซีรีส์วายที่ถูกแฟนเก่าแฉว่าทำร้ายร่างกายแล้วก็คบซ้อนนะจากกรณีของบิวจักรพันธ์นักแสดงซีรีส์วายซีรีส์วายคือชายรักชายนั่นเองนะจากเรื่อง KinnPorsche The Series ถูกอดีตแฟนสาวก็คือคุณปอยคุณปอยเนี่ยนะครับเป็นนักเขียนนิยายต้นฉบับซีรีส์วาย KinnPorsche The Series ออกมาร่ายยาวพร้อมแนบหลักฐานกรณีที่ถูกอดีตแฟนซึ่งเป็นนักแสดงซีรีส์วายทำร้ายร่างกายและจิตใจรวมถึงข้อความและ statement การเงินที่เคยโอนให้เพื่อช่วยเหลือจนทวิตเตอร์เดือดแฮชแท็กบิวทำร้ายร่างกายผู้หญิงร้อนแรงทะลุทวิตเตอร์นะนะนอกจากนี้ครับถ้าเราไปดูนะครับเราจะพบได้ว่าประเด็นที่ออกมาเปิดเผยกันเป็นเรื่องของอันนึงก็คือต้องยอมรับกันตรงๆว่าผิดหวังในความรักแต่คุณปอยเองก็เอาภาพที่ถูกทำร้ายร่างกายเนี่ยนะครับเป็นรอยเขียวช้ำเนี่ยมาให้ดูว่ามีภาพแบบไหนบ้างแสดงว่าตีแรงอยู่เหมือนกันนะถ้าดูจากในภาพเนี่ยโดยทางคุณปอยเนี่ยนะครับนักเขียนนิยายสาวนะต้นฉบับเนี่ยเขาก็ออกมาพูดนะครับว่าออกมาร่ายยาวเนี่ยนะครับเพื่อเป็นการป้องกันตัวเองและคนรอบตัวของปอยเพื่อไม่ให้มีใครเข้าใจผิดหลักฐานและคำชี้แจงทั้งหมดเป็นเรื่องจริงตอนที่ปอยได้พูดในความจริงแล้วไม่ว่าสังคมจะตัดสินหรือลงโทษปอยแบบไหนปอยก็รับผลที่ตามมาได้ทั้งหมดแหมปอยก็พูดมาซะเหมือนกับดีนะแต่ว่าปอยนี่ลงรายละเอียดซะแบบหนักหนาสาหัสเลยนะเมื่อวานเนี่ยผมนะไปนั่งดูปอยว่าปอยพูดถึงเรื่องอะไรบ้างโอ้โห ลงไล่ยาวเลยนะว่ามีอะไรบ้างมีคนก็ทำเป็นสรุปการเผือกในทวิตเตอร์มานะครับเขาบอกว่าอย่างแรกเลยผู้หญิงเนี่ยรวยมากที่เป็นนักเขียนก็คือคุณปอยเนี่ยรวยมากแล้วก็คบกับบิวนิยายที่ผู้หญิงเอาไปทำซีรีส์วายเนี่ยผู้หญิงช่วยดันบทให้ผู้ชายได้บทก็เลยมีบทเพิ่มเยอะก็เลยดังดังแล้วก็มาคอยชงกระแสคู่จิ้นให้ตลอดซื้อรถ บี เอ็ม ซื้อของแพงๆแบรนด์เนมเช่าคอนโดให้อยู่โอนเงินให้ทีเป็นล้านเวลาถูกทำร้ายร่างกายก็ยอมไม่กล้าไปแจ้งความเพราะกลัวบิวเนี่ยหมดอนาคตยอมปิดเรื่องคบกันเป็นความลับเคยท้องแต่แท้งไปแล้วผู้ชายบอกว่าจะเอาความฝันไม่เอาเด็กมารู้ทีหลังว่าคบซ้อนบิวเอาเงินไปให้ผู้หญิงอีกคนนึงพาคนอื่นขึ้นคอนโดที่ซื้อให้ติดต่อจะเอาของคืนเอาแบรนด์เนมไปเยอะมากกางเกงในยังซื้อให้แต่ติดต่อไม่ได้เมื่อวานผู้ชายไปออกอีเวนต์ร้องไห้ฟูมฟายแฟนคลับโอโอโอกันตอนนี้มีการฟ้องอยู่มีหลักฐานทุกอย่างผู้ชายเคลื่อนไหวตอนเย็นลงแชทที่ผู้หญิงวายแต่กระแสตีกลับจนระเบิด ไอ จี ทวิตทิ้งโดนค่ายพักงานคู่จิ้นก็ลบภาพออกหมดเลยทางค่ายต้นสังกัดนะครับ Be On Cloud ได้ออกประกาศพักงานไม่มีกำหนดโดยมีการประกาศบอกว่าให้ไปเคลียร์ตัวเองและคดีความก่อนแล้วก็ไปตั้งสติมาก่อนที่ว่าจะจัดการปัญหายังไงทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับจากกรณีดังกล่าวเนี่ยนะครับกิ๊กสาวที่เคยเป็นที่บอกว่าคบซ้อนนะครับก็ออกมาให้ข้อมูลว่าข้อความที่มีการพูดพิงกันก็คือเธอบอกว่าเรื่องที่ปอยบอกว่าเธอเนี่ยคบซ้อนเรื่องนี้เป็นเรื่องไม่จริงนะคะเราคบกับบิวตั้งแต่ตุลาหกสองและลดสถานะกับเป็นเพื่อนตั้งแต่ธันวาหกสามแต่ยังมีการพูดคุยและเจอกันบ้างบางครั้งเพราะกลุ่มเพื่อนก็รู้จักกันครอบครัวฝั่งบิวก็รู้จักกันพร้อมกันนี้กล่าวยืนยันว่าไม่มีการคบซ้อนแต่อย่างใดและไม่เคยมีเรื่องทำร้ายร่างกายประเด็นที่น่าสนใจนะครับก็คือการแคสงานของดารานักแสดงนอกจากจะมีความสามารถแล้วเพื่อไม่ให้เกิดกรณีดังกล่าวเราควรเช็คประวัติเรื่องนี้ให้ดีหรือไม่คือปกติแล้วนะครับเวลาไปแคสงานกันเนี่ยนะครับทางผู้จัดละครเขาต้องดูเขาไม่ได้ไปดูปุ่มหลังว่าคุณเป็นอะไรยังไงหรอกเพราะว่าอันนี้ไม่ได้ประกวดเด็กดีประกวดคนแสดงดีเข้าใจใช่ไหมฮะประกวดคนแสดงดีประกวดคนออก acting ดีไม่ได้บอกว่าพระเอกนางเอกเนี่ยจะต้องเป็นธรรมะธรรมโมโอ้ถ้าอย่างนั้นนี่ก็ต้องไปเอาพระมาทำเป็นพระเอกนางเอกแล้วแต่อย่างน้อยนะครับเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณจะต้องทำยังไงต่อผมอยากจะแนะนำน้องบิวอย่างนี้นะน้องบิวต้องไปเคลียร์ก่อนไปเคลียร์กับแฟนสาวเนี่ยให้เข้าใจกันก่อนแต่ก็อย่างว่าแหละครับไปเอาเงินเข้ามาเยอะเวลากลับเวลาถอนตัวมันถอนยากอะไรก็ตามนะครับที่มันเริ่มต้นด้วยการแสวงหาผลประโยชน์วันดีๆคืนดีๆอยากจะไปตัดเขาออกเลยเนี่ยผู้หญิงเขาก็เอาเรื่องสิครับถ้าไม่รักเขาไม่จริงใจกับเขาอย่าไปเอาของของเขานอกจากนี้นะครับการที่จะน้องบิวจะได้กลับมาในวงการบันเทิงอีกหรือไม่เนี่ยนะครับก็อยู่ที่แฟนคลับนั่นแหละครับว่าแฟนคลับจะเอาไม่เอาค่ายที่ดูแลอยู่จะให้ทำต่อไม่ให้ทำต่อผมเห็นบางคนนะขนาดไปไปดูดน้ำแข็งอ่ะแล้วมีอุปกรณ์ดูดน้ำแข็งอ่ะในออนไลน์โชว์ด้วยก็ปรากฏว่าอย่างง่ายๆอ่ะพี่เสกโลโซก็ยังได้อยู่ในวงการเลยแต่นั่นคือเขาระดับตำนาน legend นะรู้จักไหมอยากฝากข้อคิดอย่างหนึ่งนะครับเรื่องนี้สำหรับคนที่เป็นคนดังเซเลบนะเวลาคุณจะทำอะไรก็ตามนะครับคุณต้องระมัดระวังมากกว่าคนทั่วไปยิ่งประเด็นละเอียดอ่อนแบบนี้อะไรก็ตามที่เป็นการใช้ความรุนแรงโซเชียลมีเดียเนี่ยเขาไม่เอาอยู่แล้วส่วนหนึ่งเราก็ต้องยอมรับว่าการจะทำให้คนอื่นรักและบางครั้งไปให้ความหวังเขาบางทีมันก็แค้นเป็นธรรมดาและยิ่งผู้หญิงแค้นหนักก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับชีวิตที่เหลือหลังจากนี้ของบิวก็พังยับเลยนะแต่ยังไงก็ตามนะครับโลกทวิตเตอร์เนี่ยนะมันก็จะเป็นกระแสเดี๋ยวสักพักมันก็หายไปผ่านไปหนึ่งเดือนบิวจักรพันธ์อาจจะกลับมาทำงานใหม่ก็ได้ ไม่ใช่เรื่องแปลกในวงการบันเทิงณปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ใครนะครับ ถ้าชอบกดติดตาม YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจนะครับ เรามีเสื้อขึ้นมาให้ช่วยซื้อด้วยนะครับ ตัวละ สามพัน บาท จัดส่งฟรีทั่วประเทศครับ แล้วก็แคมเปญโปรโมชั่นช่วงปีใหม่นะครับ ปรึกษากฎหมายกับทนายรณรงค์ฟรีนะครับสำหรับคนที่ซื้อเสื้ออ่ะติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สอง ศูนย์ สอง ห้า เก้า เก้า ครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ